ที่เห็นอยู่นี่คือน้ำซอสอเนกประสงค์นะคะ ที่เราทำขึ้นมาไว้สำหรับทำเมนูผัดต่างๆ โดยเฉพาะเมนูผัดกะเพรานะคะ แล้วก็เหมาะสำหรับคนที่ขายอาหารตามสั่งนะคะ ถ้ามีซอสสูตรสำเร็จแบบนี้นะคะ มันก็จะสะดวกในการปรุง แล้วก็รสชาติเหมือนกันทุกจานนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นน้ำซอสที่เราปรุงขึ้นมานะคะ วัตถุดิบที่เราใช้ก็จะเป็นวัตถุดิบอย่างดีนะคะ เราเลือกใช้วัตถุดิบอย่างดี แล้วที่เห็นอยู่นี่คือมีคนจองไว้หมดแล้วนะคะ ถ้าใครสนใจอยากจะได้ ลองไปทดลองทำทานที่บ้านก็ทักมาได้นะคะ หรือว่าใครอยากจะได้เป็นสูตรนะคะ เราก็มีในราคาโปรโมชั่นในช่วงนี้นะคะ ราคาหลักร้อยนะคะ เอาสูตรของเราไปแล้วก็ไปผสมเคี่ยวเองเพื่อที่จะใช้ในการผัดเมนูต่างๆนะคะ เพื่อลดปัญหาในการผัด ทำอาหารให้ไวขึ้นก็ด้วยสูตรน้ำซอสอเนกประสงค์ตัวนี้นะคะ ตัวเดียวคือจบทุกเมนูเลย ใครที่สนใจอยากจะได้ก็ทักเข้ามานะคะ สูตรราคาแค่หลักร้อยเท่านั้นเองค่ะ